สวัสดีพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะคะ ดิฉันมาขอร้องความเป็นธรรมให้คุณไอเพชรทอง ผู้ซึ่งช่วยช่วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาตลอด แต่มาโดนคนคนมีบุญบารมี มาแกล้งเขาเขาไปถามเขาไม่ได้ดูดูหมิ่นอะไรเลย แค่ถามว่าทำไมภาคใต้อะยังมีการยิงยังมีการวางระเบิด แค่นี้เขาไม่ได้ใส่ร้ายคุณนะคะ ขอให้คุณเข้าใจด้วย และการตัดสินให้เขาติดคุกไปห้าปีสี่เดือนนี้ซึ่งไม่เป็นธรรมเลยค่ะ ดิฉันในนามของคนไทยออกมาเรียกร้องสิทธิ์อันนี้ ขอความเป็นธรรมจากจากท่านผู้พิพากษาทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ